สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอา เลขเด่น เลขเด่นงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะ เลขเด่น งวดนี้ จากหลายสำนักนะคะเด่น เด่นสามนะคะ มาจากหลายสำนัก ที่เด่นสามนะคะ เรามาดูว่าจากสำนักไหนบ้างนะคะที่เด่น เด่นศูนย์กับสามนี่มา จากสำนักไหนบ้างนะคะ ศูนย์กับสามมาสำนักไหนบ้าง รวยรับเฉพาะ นะคะนี่ ขุนศึก ขุนศึกนะคะ ก็มีสองสามนะคะ ขุนศึกมีสองสาม ฟันธงที่เลขสามเหมือนกัน นะคะ ฟันธงที่เลขสาม อันนี้เลขล่างมาศูนย์นะคะ เลขที่ ติดสามนะคะ ก็มี นกตาทิพย์ค่ะ ก็มาสามเช่นกันนะคะ นกตาทิพย์ ก็เด่นสามเช่นกัน รวยสถานนะคะ รวยสถานของรวยรวย ก็เด่นสามก็มีสามศูนย์นะคะ เด่นสามกับเก้า นะคะเด่นสามกับเก้า รวยสถาน ทีนี้ ธงชัยนะคะ ก็เด่นสามเหมือนกัน ก็มีสามศูนย์นะคะ โดยเฉพาะเลขสามแปดกับสองสามสามศูนย์ อันนี้นะคะให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมนะคะ อันนี้ก็คือเลขติดสามนะคะ มาสังเกตเลขสามแปดนะคะเลขสามแปดกับสามสอง เจ้าพ่อระฆังทอง ให้เด่นสามเหมือนกันนะคะ ให้เด่นสามเหมือนกัน นะเป็นสามแปดนะคะแล้วมาดูเลขสรุปของ เลขทิปนะคะ อันนี้คือเลขสรุปของเลขทิป เด่นสาม สรุปเลขเด่น นะคะเด่นเหนือ สาม เด่นสามรองแปดนะคะ อันนี้จากหนังสือเลขทิป หมูเซียนนะคะหมูเซียน หมูเซียน ก็เด่นสามเหมือนกัน กระต่ายทอง ก็เด่นสามเหมือนกันนะคะเด่นสามแปด ล่างนะคะ กระต่ายทองก็เด่นสามเหมือนกัน โชว์เลขเด็ด ก็เด่นสามเช่นกัน นะคะก็มีสองสามแปดสาม โชว์เลขเด็ด เลขทรงพลังนะคะเลขทรงพลัง ก็เด่นสามเช่นกันนะคะ ก็เด่นสามเช่นกัน โชค ทวีนะคะ ก็มีหกสองสามนะคะ หกสองสาม โชคทวี ก็มีหกสองสาม แปะกง แปะกง แปะกงนะคะ ก็มีเด่น สามศูนย์นะคะ สามศูนย์ส่วนล่าง สองสามแล้วก็หกสามนะคะ แปะกง อาจารย์หมูเซียน สามสามสามแปดสามห้า อันนี้ตรงกับเลขปกของ ทองมหาชนนะคะ ตรงกับเลขปกของทองมหาชน งวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ มาตัว สองตัวมาตัว สองตัวมาตัว ก็เด่นสามเช่นกันนะคะ ก็เด่นสามเหมือนกัน นี้เป็นเลข ของทองมหาชนนะคะ ทองมหาชน ก็เด่นสามเช่นกัน มาดูขวัญใจคน คนจนนะคะ เลขเด่นสามนะคะ ขวัญใจคนจน นี่ค่ะ อันนี้เด่นสามนะคะ อันนี้เด่นศูนย์นะคะ ศูนย์ ศูนย์นี่ หลายสำนักนะคะที่มา ศูนย์มีหลายสำนักนะคะที่มา เอ่อ มาล่างนะคะ มาเป็นเลขท้ายสองตัวนะคะ ศูนย์ แล้วเรามาดูเลขสรุป ฟันธงนะคะ เด่นสาม ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ก็เอาเลขสรุปของ หนังสือหวยนะคะ หนังสือหวยต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกัน นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่าน รับชมตั้งแต่ต้นจน จนจบนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ